เป็นการไลฟ์สดอธิบาย เอฟ ซี เข้าใจนะคะว่าคนเราเล่นโลกโซเชียลจำไว้เลยนะบางทีเราจะไม่ผิดอยู่แล้วเชียวแต่การที่ไปคุยกับบางคนที่อวตารหลังบ้านเขาดูดคลิปอัดคลิปเราแล้วจิตใจมันซามนะคะอีอวตารตัวนี้ที่ตอนนี้ก็จะให้อึ่งจัดการลิงอะไรเนี่ยก็คือเป็นคนที่มาเสี้ยมให้คนไทยทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเราต้องคิดต้องฉลาดนะคะอย่าตกเป็นเครื่องมืออวตารเพราะว่าการคุยกันหลังบ้านหรืออะไรถ้าเกิดหลักฐานมันยืนยันว่าเราได้ทำพฤติกรรมตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นความผิดนะคะ
ฟังไหมเอ่ยฟังค่ะโอเค โอเคมาเปิดนะคลิป
ดูเอานะคะนี่คือในกลุ่มหมูมีมดมีพี่ปูมีหมูมีหยาดเพชรนะโอ๊ยลืมละ อันนี้มันส่งมาให้อ่ากลุ่มพวกหมูวันที่วันอังคารวันที่แปดสิงหาคมของอ่า ปีสองห้าหกหกนะหมูจะเปิดอ่าเสียงมันที่มันส่งมาเป็น voice message นะคะทุกท่านคะไม่ได้โกหกนะมันสารภาพเอง
จริงค่ะเพราะว่าไอ้บูมันไม่เลี้ยงแม่มันตั้งแต่เลิงนกทาแล้วแหละ มันถึงเอาแม่อ่าไปอยู่วัดนะคะตอนนี้อยู่อ่าที่ไปส่งหมายบ้านตายายบ้านนอกอ่ะก็คืออยู่กันตามบ้านนอกอะเนาะ ไม่มีเงินก็ไปขอข้าววัดกินมันมาด่าพระด่าเจ้าที่กวนบุญดูเอาเวรกรรมเนี่ยตอนนี้มันเต้นนะคะที่ว่าอ่าบอกว่าอุ้ยมีรูปแม่ตัวจริงแต่ป้าเบอร์ไม่เข้ากฎหมายนะคะมันเห่ามันหลอกลวง เอฟ ซี มันว่าจะฟ้องประหยัดที่ว่าหน้าปกรูปแม่มันเบอร์ไม่เข้ากฎหมายนะอย่าไปตื่นเต้นค่ะก่อนที่ประหยัดจะลงประหยัดต้องระวังเห็นไหมมันแจ้งไม่มีมูลอ่าที่เต่างอยมันเต้นแล้ววันนี้มันกำลังขับรถไปกู้เงินนะคะไม่ได้ไปเอา statement ค่ะ กระเป๋าในรูปที่อ่าแม่มันถือนะคุณนัทซื้อให้ไงมันขายกระเป๋าสมัยนั้นอ่ะ มันไม่ยอมอ่าเอาไปแม่มันจนคุณนัทมาถามอ่ะหลังจากนั้นสี่เดือนมันถึงถ่ายรูปให้แม่มันถือกระเป๋าแล้วใส่แมสปิดหน้าตากลัวคนเห็นเนี่ยใส่วิกด้วยเพราะผมร่วง มันสร้างภาพมากเลยคือแม่มันเนี่ยแบบหมดสภาพแม่หมดอีลำยองอะแล้วลูกค้าซื้อของให้แม่มันซื้ออะไรมันไม่เคยเอาไปให้นะวนขายต่อนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเต้นแล้วความลับมันเปิดเผยแล้วก็จริงๆไม่อยากไม่อยากเปิดเผยหรอกแต่นี่มันสุดๆแล้วค่ะ
ชัดเจนเนาะหนอม เอฟ ซี เป็นอย่างไรบ้างชัดเจนไหม ชัดเจนไหมว่า อย่ามันสารภาพบอกว่า แม่มันน่ะใส่วิกเออแล้วก็ใส่แมสเออมันทำเองเห็นไหมล่ะ อ่ะตัวนี้หลักเขาเป็นนอกมัน <laughs> หยาด มึงด่ากูทำไมซัดค่ะหนอมซัดไหมคะ <laughs> ถ้ายังไม่ซัดเอาอีกไหม <laughs> สารภาพเองไงเป็นอย่างไรล่ะแล้วมันมีมูลจริงไหมล่ะเขาก็มีอ่าเขาก็เอาเสื้อเอาเวกไปเออแล้วก็กระเป๋าไปด้วยเป๊ะเป๊ะเลยมึงจะเบอร์อย่างไรก็เป๊ะค่ะแล้วมึงก็สารภาพเองเห็นไหมล่ะแล้วมึงจะบอกว่าเพราะกูเหรอกูถามก่อนอีหยาดเฮ้แพ้เพราะคลิปนี้เหรอคะใช่หนม อ่าเจ้า เจ้าของอ่าเรื่องนี้เขาบอก เขาบอกเองว่า อ่า เพราะอันนาคลิปนี้นี่แหละน็อกคลิปนี้และอันนาท่านเปา เอาไปฟังเองเลยนะ เขาเอา iPad ของอ่าใครว่าลืมแล้ว เออเขาส่งข่าวมาให้อ่ะนั้นอยู่ เออ ไม่แม่แม่นอนฝันแม่นอนทำตัวเองใช่ มันทำตัวเอง คลิปนี้แหละน็อกมัน เพราะว่าหนึ่งเขามีเสื้อ เขามีวิกใช่ปะแล้วก็อันใส่แมสอ่า ที่อย่างที่มันบอกอยู่ในรูปเลย เออ แล้วมันไปเบลอ มันก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเห็นไหมเออ แล้วกระเป๋ามันก็พูดเรื่องกระเป๋าเห็นไหม แล้วมันมีมูลจริงไง แล้วจะบอกว่าเขาตัดต่อ เออ ใส่ร้ายมันไปฟ้องเท็จเหรอนะมึงบอกว่าน้องเขาไปฟ้องเท็จเหรอ มันใช่เหรอ ถามก่อน เป็นอย่างไรล่ะเฮ้ยอี